ฉีกไม่ขาดไหมดึงให้ดูเลย เหนียวๆนะดึงอย่างเงี้ยไม่ออกนะครับคลิปนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับอุดรอยรั่วหลังคาหลังคารั่วแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะ พื้นผิวต้องสะอาดแล้วก็แห้งนะมาดูกาวของเขานะ ดูสิเห็นไหม แน่นมากนะครับผมติดไม่มีรั่วแล้วตรงนี้ก็เป็น แบบเหมือนกับฟอยล์อลูมิเนียมนะครับก็หนาๆนะครับฉีกไม่ขาดไหมดึงให้ดูเลย เหนียวๆนะดึงอย่างเงี้ยไม่ออกนะครับ เหนียวมากนะครับผมเป็นของตัวนี้นะ นี่ นะครับหนึ่งม้วนก็ ความใหญ่ความยาวก็ประมาณเนาะเทียบฝ่ามือนะครับ ก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม หลังคารั่วตัวนี้จบเลยนะครับ นะติดมือด้วยนะครับผม เวลาติดนะครับย้ำว่าพื้นผิวต้องสะอาดและแห้งเท่านั้นนะ สนิมอย่างนี้ก็ติดได้นะแต่ไม่ค่อยอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยอยู่นะครับผมกระเบื้องไม้พลาสติก แล้วก็ผนังปูนติดได้หมด เหล็กก็ได้